สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เรามารีวิว Abyss Spiral นะทุกคนนะ เอ่อในเวอร์ชั่นใหม่เอ่อกลางเดือนเก้านะครับ กลางเดือนเก้า หลายคนบอกว่าชั้น สิบเอ็ด นะทุกคนนะ คิดถึงตัวมอสคิวบิกขึ้นมาเลยนะครับ เออ เพราะว่าชั้น สิบเอ็ด นี่เหมือนยากขึ้นนะทุกคนนะ ชั้น เก้า กับชั้น สิบ ยังเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ยังง่ายๆเหมือนเดิมครับทุกคนครับ บอกเลยว่าผ่านได้ชิวๆเหมือนเดิมนะ เออ ไม่มีแบบป้องกุงป้องกันเสาด้วย อ่า ก็ยังได้นะ ยังได้ ยังได้ แต่ว่าพอมาชั้น สิบเอ็ด นะครับ เออ สายฟรีนี่จะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่า อ่า นี่ครับ ทุกครั้งที่ตีมอนนะทุกคนนะ ก็คือมันจะดูดเลือดเราลงครับ คือเลือดเราจะค่อยๆลดลง คือตีชั้นเนี้ย เลือดเราจะค่อยๆลดลงครับ ก็คือทุกตัวละครนะ มันจะค่อยๆลดลงครับ โดยที่ทุกๆหนึ่งวินาทีนะ มันจะลดลงทุกหนึ่งวินาทีด้วย เออ อืม อ่า ยกเว้นตัวที่ไม่ได้เอาออกมาสู้นะทุกคนนะ ก็จะมีเลือดเหลือคาอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่เอาออกมาสู้ เลือดจะลดลงเรื่อยๆจนตายนะครับทุกคนครับ เออ เป็นเวลา สิบ วินะทุกคนนะ ก็คือ จริงแล้วคือเราตีไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมอนมันเยอะด้วย มอนไม่ใช่แบบตัวเดียวนะทุกคนนะ มอนเป็นฝูงครับเนี่ย <laughs> มอนเป็นฝูง เพราะฉะนั้นเลือดมันจะลดแบบรัวๆครับทุกคนครับ บอกง่ายๆเลยก็คือเลือดแบบลดแบบรัวๆเร็วมาก เอ่อ เราก็ต้องมีตัวฮิวมานะทุกคนนะ จริงๆชั้นเนี้ยง่ายๆเลยคือเราต้องสลับตัวบ่อยๆครับทุกคนครับ เท่าที่พี่เล่นนะ เออ เราสลับตัวปุ๊บเนี่ย มันก็คือตัวดึงมันจะไม่โดนดูดเลือดจนต่ำกว่าเกณฑ์มากเกินไปครับทุกคนครับ เออ แล้วก็ ก็สลับไปเลยนะทุกคนนะ เออ สลับสลับไปครับ แล้วก็ใช้ skill บ่อยๆนะทุกคนนะ เพราะว่า อ่า พอดวงจันทร์รอบนี้นะครับ ยิ่งใช้ท่าไม้ตายนะทุกคนนะ ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นครับ แล้วก็ถ้าใช้ท่าไม้ตายเจ็ดครั้งติดต่อกันนะทุกคนนะ ก็จะสามารถ อ่า ตีเป็นระเบิดได้นะครับทุกคนครับ เออ มันก็จะตีตุ๊บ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 แล้วมันก็จะ อ่า ฆ่ามอนได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสลับตัวใช้ skill แล้วก็ ตีไปเรื่อยๆครับ ประมาณนั้นครับ พยายามเน้น skill ไปนะ เพราะฉะนั้นก็จะผ่านได้ง่ายๆ โดยที่ชั้นหนึ่งก็จะเป็นพวก อ่า พวกนี้นะครับทุกคนครับ ก็ยังไม่ยากนะทุกคนนะ ชั้นสองก็จะยากขึ้นมาหน่อยนึงที่มีสมูลงสมูไรกับฟาตุยมาด้วยนะครับทุกคนครับ เออ มีฟาตุยมาเกะกะนิดนึง เพราะพวกนี้มันจะแบบ อึดๆนิดนึงครับ เออ ถ้ารวบได้ก็จะง่ายทุกคน ซึ่งพี่ก็เอาซูโคสมารวบแหละ เออ ครึ่งแรกพี่ก็เอาซูโคสมารวบครับ ง่ายๆเลย พี่ไม่มีเวนติ ไม่มีคาซึฮะนะทุกคนนะ ก็ใช้ซูโคสสายฟรีก็ยังเล่นได้ครับ เราก็เอาซูโคสมารวบนะทุกคนนะ ส่วนชั้นที่สามก็เหมือนกันครับ พี่ครึ่งแรกก็เอาซูโคสเอาจีนมารวบจัดการนะครับ ส่วนครึ่งหลังนี่ง่ายมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นสลามไฟแล้วก็ตัวนี้เป็นตุ่นไฟนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเอาน้ำกับน้ำแข็งมาตี เออ เอาน้ำน้ำแข็งมาฆ่าครับ ก็จะเร็วมากนะทุกคนนะ ก็จะเก็บเก้าดาวได้อย่างง่ายๆอยู่ครับ เนี่ยพี่ก็ ใช้เซตนี้นะทุกคนนะตอนแรกพี่ก็เอาเซตอ่าซูโคสมารวบนะครับเอาจงลี่มากางโล่ให้นะทุกคนนะเออก็ทำเก้าดาวได้เอ้ยทำสามดาวได้ในแต่ละชั้นนะครับยกเว้นชั้นที่สองนะครับชั้นที่สองที่มันเป็น อ่าตัวนี้นะทุกคนนะมีฟาตุยมา <laughs> มีฟาตุยมาแล้วแบบเอ้ยจงลี่เจาะโล่ไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวนิดนึงก็ใช้เป็นระเบิดแทนนะเอาอะไรนะ เอาจงลี่มาไว้ครึ่งหลังนะครับมากางโล่กันไอ้พวกนี้นะทุกคนไอ้พวก <coughs> อ่าซามูไรกับไอ้ตัวพวกระเบิดนะครับเออ แล้วก็เอาหยางเฟยมาตีแทนนะทุกคนนะในครึ่งหลังนะครับเอาหยางเฟยมาฆ่าเจ้าพวกนี้แทนนะครับ ก็ส่วนครึ่งบนนะครับก็ใช้เป็นอ่า เคอชิงนะครับเออพี่ไปเอาเคอชิงมาฆ่าเลยนะเพราะว่าเคอชิงตีรวบหมู่ได้ง่ายกว่านะครับทุกคนครับเออใช้ตัวที่ตีวงกว้างๆจะง่ายตอนแรกอ่าพี่เอาไอ้นี่ไงอายากะมา <laughs> อายากะมาแล้วก็ถ้าแบบไม่ได้แช่แข็งอ่ะเออเวลาตีแล้วมันก็กระเด็นกระดอนครับทุกคนครับมันกระเด็นไปด้านข้างอ่ะเออมันปลิวมันปลิวมันก็เลยแบบเออ แบบเจอมอนเยอะๆที่เราไม่มีตัวรวบที่มันยากนะเออแบบถ้ามีอ่า เวนติมันจะง่ายมากเลยเออ ก็สายฟรีก็ใช้ซูโคสไปครับแล้วก็พยายามใช้ตัวที่ถ้าไม่ตายวงกว้างแล้วกันนะทุกคนนะชั้นสิบเอ็ดก็จะผ่านได้ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่แหละไม่ยากเท่าไหร่แต่ที่ยากคือชั้นสิบสองทุกคนสภาพมันจะแบบทุลักทุเลค่อนข้างนิดนึงครับทุกคนครับก็คือชั้นสิบสองนะ เล่นให้ดูนะครับทุกคนครับ ปกติพี่ก็จะเลือกไอ้สีฟ้าอันแรกสุดตลอดนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะเชื่อมต่อไปชั้นอื่นได้นะครับเนี่ย
快点投降吧！
ไอ้ครึ่งไอ้ชั้นแรกนี่ยังไม่ยากเท่าไหร่เออไอ้ขั้นแรกนะครับเราก็มีตัวรวบมาทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นพวกโจรพวกอะไรเงี้ยถ้ารวบได้มันก็จะง่ายครับทุกคนครับที่พี่เอาแบบเอาลิซ่าเซียงหลิงมาฆ่าเลยนะ
西武士超级风模块，锅巴喷火，见识下师傅的枪法。风，回应我吧。
เออเอาลิซ่าเซียงหลิงมาฆ่าเลยครับเนี่ยแล้วก็พยายามเน้นใช้ skill เออดูดพลังงานไปนะครับทุกคนครับแล้วก็
六三零八射风单元，
เออ
该垫一垫了。
เนี่ย
这是惩罚哦。
นี่ชาร์จตีเพื่อให้มันได้ก้อนพลังงานเยอะๆนะทุกคนนะเออมันจะได้แบบใช้ท่าไม่ตายได้บ่อยๆนั่นเองครับทุกคนครับเพราะว่า
超扩散开，跑起来，跑起来，热乎热乎嘛！
จำได้ว่าอ่า บัฟมันบอกว่าใช้ท่าไม่ตายบ่อยแล้วจะแรงขึ้นนะทุกคนนะเนี่ยเราก็
风之神，请指引我们。
รัวๆท่าไม่ตายไปครับทุกคนครับตัวไหนเต็มก็ใช้ไปเลยนะไม่ต้องอั้นนะครับทุกคนครับอืม
讲不通就打脸了。嗯，
นี่ก็พยายามดูดนะครับทุกคนครับ
别逃哟，这是
ชาร์จตีมันจะได้หลายก้อนนะทุกคนนะแต่ว่ามันจะติด cooldown นานไม่เป็นไรนะทุกคนนะเพราะว่าเรามีตัวอื่นอยู่
惩罚哦。追着安全距离。西武士超级风，
เอามาละเต็มแล้วนะครับทุกคนครับเนี่ยจังหวะนี้ก็กดไปแบบนี้ครับเนี่ย
锅巴喷火，酥酥麻麻的哟。
ดูด พยายามดูดเห็นไหมถ้ามีตัวดูดก็จะง่ายเลยครับเนี่ยมันดูดดูดกลับมามารวมกันแล้วก็ตีทีเดียวมันโดนทุกตัวไง
一决胜负，有机会碎掉的，以剑为誓。
สังเกตว่าจริงๆแล้วตัวพี่ไม่ได้ตีแรงเลยนะทุกคนนะหลักพันทุกคนเออตีหลักพัน
开锅了，开锅了！
แต่ว่านี่คือ skill ก็ skill ไม่ได้ถึงหมื่นอะ skill ก็ <laughs> หลักพันอะเออ skill ก็หลายพันก็ยังผ่านได้นะทุกคนนะไอ้ ก็เราก็เก็บประมาณสองดาวปกติพี่ก็เก็บประมาณสองดาวนะทุกคนนะมันก็คงไม่ต้องเก็บถึงสามดาวหรอกอืม นะครับครึ่งสองก็จงลี่มา แล้วก็เอาไอจังมาลองทดสอบ damage เออนี่คือไอจังเพิ่งได้มาใหม่ทุกคนเหอะบอกเลยว่าเหอะก็คือได้มาใหม่
我会保护大家。
ใส่หอกไว้ทาเซลนะครับ แล้วก็เลเวลแปดสิบนี่คือยังไม่ปลดขั้นสุดท้ายด้วย ตังหมดนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยไปปลดแล้วก็ อ่าไปลงกันนี่คือกะมาลองก่อนมาลองชั้นแรกดูก่อนว่าไหวหรือเปล่า อ้วโดนนะครับทุกคนครับ ต้องมีตัวที่ตีไกลมาด้วยสักตัวหนึ่งเนี่ย เวลามันบินหนีครับ ก็จะได้สอยมันลงมาข้างล่างได้นะ
此乃天道。
เออ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ทุกคนครับเนี่ยมันบินขึ้นไปเนี่ย เนี่ยเราต้องมีตัวตีไกลแบบนี้ครับทุกคนครับ ธนูก็ได้เมจก็ได้นะทุกคนนะ เพื่อสอยให้มันลงมาข้างล่างครับ ไม่งั้นเราจะตีมันไม่ได้มันก็จะเสียเวลานะทุกคนนะ เออ
检测
เนี่ยเอาบาบาร่ามานะครับ
开始。
จริงๆต้องกดท่าไม่ตายรัวๆนะเออ
固若金汤。
แต่ว่า ลืมไง ลืมลืมพยายามจะไปพึ่ง damage ประเทศ damage ตัวอื่นเกินไป ค่อยๆตีไปนะครับทุกคนครับ เห็นไหม
天动万象。
จริงๆถ้าเอาตัวที่แบบ combo มาเยอะๆก็จะได้นะนี่ก็ เอ่อตัวของไอจังนะครับทุกคนครับ กดไอ้ลูกตาตลอดเวลานะทุกคนนะ ให้มันเปี้ยๆตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเอ่อ ถ้ามีลูกตาของน้องอ่ะจะทำให้ตัวละครในทีมเราใช้ท่าไม่ตายแรงขึ้นด้วยนะทุกคนนะ อ่าไอ้นี่จะมีสองเซตเห็นไหมบอลลูนมีสองเซตนะครับ เซตแรกเป็นเซตลมลมจะตีไม่เข้านะครับ เออแล้วก็จะมีเซตที่เป็นเซตหินนะที่หินจะตีไม่เข้านะครับ อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพี่แนะนำคือใช้ไฟสายฟ้า เออระเบิดจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับสำหรับด่านนี้นะ อืม อันนี้พี่ก็ เอาจงลี่มาถือว่าจงลี่ก็ช่วยดูดโล่ตัวนี้ได้เร็วนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก เออ อ่ะเนี่ยแล้วก็
天理长驱。
ระวังไอ้ตัว ไอ้ตัวหินมันชอบขัด ขัดจังหวะการตีเราพี่บอกเลยครับ ทุกคนครับมันมัน มันตีเรารัว เออ มันทำให้จังหวะการตี skill ของเรามันจะโดนขัดนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวที่มีโล่ มันก็จะง่ายในด่านนี้นะ เออ เนี่ยมีโล่ก็จะทำเวลาได้ เพราะเรายืนตีได้ไง ไม่งั้นไอ้ตัวหินมันจะมาขัดจังหวะเราตลอดเวลาครับทุกคนครับ
拒收并蓄。
เปี้ยก็ให้นะทุกคนนะหมื่นเก้าครับ เออน้องไอจังพี่ถ้าไม่ตายตีหมื่นเก้า <laughs> แต่ก็ยังดีนะพี่ว่ายังพอใช้ได้ครับเนี่ยมีเวลาอีกหนึ่งนาทีก็น่าจะเก็บสองดาวได้ครับ ก็ชั้นละสองดาวก็ถือว่าดีนะครับ เออถือว่าชั้นแรกเนี่ยเอ่อครึ่งแรกเนี่ยยังไม่ไม่ยากเท่าไหร่ ตีเข้าไปเรื่อยๆครับเนี่ยพยายามกางโล่หน่อย
固若金汤。
อืม แล้วก็ตีน้ำด้วยครับ เพื่อทำ combo นะทุกคนนะจริงๆก็กดท่าไม่ตายบ่อยๆนะ เนี่ยพอมันเป็นหยางเฟยแล้วก็ค่อยค่อนข้างลืมกดท่าไม่ตายมันไม่เหมือนกับตัวอื่นที่แบบ มันติดมือท่าไม่ตายมันติดมือมากกว่าหยางเฟยมันเป็นตัวตีรัวนะเราก็เลยแบบลืมกดท่าไม่ตายครับ
此乃天道。
อืม
无处遁逃。
ปาร์ตี้นี้มันไม่ค่อยได้กดท่าไม่ตายก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนปาร์ตี้ดีกว่านะทุกคนนะเนี่ยก็ได้มาสองดาวนะครับทุกคนครับเออแล้วเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนปาร์ตี้นะทุกคนนะเอาเป็นแบบพวกที่ skill รัวๆนะครับทุกคนครับง่ายๆเลยเนี่ยอันนี้เจอปาร์ตี้ดินสาม นี่เราเริ่มรู้แกวแล้วทุกคนเราเริ่มรู้แกวแล้วว่าควรจะใช้ปาร์ตี้ที่อ่า ใช้ท่าไม่ตายรัวๆนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นมันควรจะหนึ่ง skill cooldown เร็วสองคือเอ่อ
有感雕虫小技。
ธาตุเดียวกันนะครับทุกคนครับเพื่อที่เราจะได้เติมพลังงานได้เต็มตลอดเวลาครับเนี่ยแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ย
天动万象。
永别了。
ยิงเลยครับเนี่ย เออยิงด้วยท่าไม่ตายรัวๆนะครับทุกคนครับ กลางไปนะครับทุกคนครับ
安如磐石。
ใช้วิธีกด skill นะทุกคนนะเพื่อดูดพลังงานนะครับเอ่อจงลี่มันดูดพลังงานเองไม่ได้อย่างน้อยมันก็ต้องมีตัวมาดูดพลังงานให้
俊甘宁，渡我天机，
此乃天道。
มัน มันจะได้ดาวตกรัวๆนะครับ
呵，
เราก็
化为尘埃吧。
พยายามกด skill ถ้าไม่ตายไปนะทุกคนนะยิ่งกดถ้าไม่ตายมันจะยิ่งตีแรงครับสูงสุดคือเจ็ดครั้งครับเจ็ดหก
向我臣服吧，
ห้าสิบสี่ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
别白费功夫。
มันก็จะแรงขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะทุกคนนะอืม
天理长驱。
นี่ครับ ก็ค่อยๆตีไปนะทุกคนนะตัวไหนที่แบบ
月，
สลับมากด skill ครับเนี่ยรัวๆครับทุกคนครับเนี่ยใช้ท่าไม่ตายได้อีกแล้วเราก็ยิงไปเลยครับทุกคนครับเออ
雕虫小技，永别了。
ถ้าเป็นอ่าพี่เอาปาร์ตี้จงลี่ดินมาเพราะว่ามาตีเมกุเคนนี่นี่แหละนะทุก
此乃天道。
别白费功夫。
คนนะเลเวลมันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับทุกคนครับแต่ว่าเนี่ยอันนี้นี่คือครบเจ็ดแล้วนะคือ
拒收并蓄。
อ่าเรา buff สูงสุดแล้วครับตีสังเกตง่ายๆคือมันตีเป็นระเบิดแล้ว
雕虫小技。
อืม ก็พยายามจะดูดพลังงานนะทุกคนนะเนี่ยกดใช้ skill ไปแล้วก็จงลี่ดาวตกครับทุกคนครับ
天理长驱。
ตุ้มก็ให้ครับอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีโอกาสมีเวลา
向我臣服。
buff ไง มันไม่สามารถเอาเอ่อตัวอื่นมา buff ได้ให้ทันเวลานะทุกคนนะเลือดมันเยอะมากพี่บอกเลยว่าเลือดมันเยอะกว่าเดิมแหละ
安如磐石。
เพราะว่าเราเปรียบเทียบกับชั้นเก่าๆดูในคลิปเดิมๆของเราอ่ะเออมันตีแค่ไม่กี่หมื่นมันก็ตายแล้วทุกคนนะแต่นี่คือแบบ
别白费功夫。
เลือดมันหนักมากแล้วก็ พี่พยายามจะใช้ตัวตีระเบิดใส่มันก็ ก็ไม่ได้แรงมากนะเออเพราะฉะนั้นก็จะพยายาม
化为尘埃吧。
此乃天道。
หากินกับการใช้ skill ถ้าไม่ตายรัวๆนะครับ แล้วก็ว่าวครับทุกคนครับ ยิงเข้าไปครับ
永别了，哼，
อืม
劝你放弃雕虫小技。
นี่คือตัวพี่ก็ไม่ได้ตีแรงมากมายนะของก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอาวุธสามดาว
听着，生死告密。
拒收并蓄。
artifact ก็ Gladiator เป็นหลักนะทุกคนนะ Gladiator Wonder Trooper นะทุกคนนะ เออต่อให้เป็นธาตุดินก็ใส่ Wonder Trooper ไปเพราะ
劝你放弃你的性命。
天动万象。
ว่ามีอะไรใส่อันนั้นเลยขี้เกียจปั้นนะทุกคนนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมทุกคนพี่ก็จะตีแบบ เออ skill รัวๆไปแบบนี้ครับเออนี่คือหมดเวลาไปแล้วสามนาทีนะสำหรับเมกุเคนนี่ตัวแรกครับทุกคนครับยังฆ่า
拒收并蓄。
雕虫小技，
มันไม่ได้เลยนะเนี่ยเออ
向我臣服吧。
เอบีใหม่นี่บอกเลยว่าทุลักทุเลครับทุกคนครับมันเลือดมันแบบ
此乃天道。
มันเยอะมีความรู้สึกว่าเลือดมันเยอะนะทุกคนนะอืมอึดเกินจริงนะทุกคนนะ
哎
นี่คือ <laughs> เจ็ดนาทีแล้วนะ เออเนี่ยสามนาทีกำลังจะหมดไปครับทุกคนครับกับการใช้แบบ skill รัวๆถ้าไม่ตายเลยนะ เออยิงเข้าไปอีกครับจงรีบมา
永别了。进去吧。
เอานางเอกก่อนครับทุกคนครับ เออ
天理长驱。
อย่าอย่าช้านะทุกคนนะแบบโดน skill มัน combo ทีนึงนี่เราก็ตายได้เหมือนกันนะ อืมเพราะฉะนั้นอ่าสายโล่ก็โล่ต้อง
这。
ต้องต่อเนื่องครับ อ่ะไอ้ครึ่งแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันจงลี่เนาะทุกคนเนาะมันก็ได้ละสามนาที ใช้เวลาสามนาทีเลยนะในแบบจัดการกับเมกุเคนนี่ในในรอบนี้ครับทุกคนครับทั้งที่เอานางเอกมานี่ปกติแบบ ไม่เกินสองนาทีอ่ะเออนี่แบบใช้เวลาเพิ่มไปอีกหนึ่งนาทีนะครับ
一决胜负，无处遁逃，
ส่วนครึ่งหลังก็
命定于此。
อาเมดน้ำกับน้ำแข็งนะครับ เออพี่จะฆ่าน้ำแข็งก่อนเพราะว่าหนึ่งคือมันตายง่ายสองคือมันมีโล่ถ้าเราไม่ฆ่ามันก่อนเดี๋ยวมันจะกางโล่นะครับ ทุกคนครับ
想不通就打扁了。
ก็จัดการมันก่อนเลย เอออย่างรวดเร็วนะครับ ทุกคนครับ
抓住决胜负，
แล้วก็นี่คือหลงครับ มองหามันไม่เจอครับ แล้วก็พลาดนะทุกคนนะ
以剑为誓。
เออพลาดครับ มันก็เลยกางโล่ได้นะ นี่คือเสร็จไปแล้วเนี่ยจริงๆนี่คือเสียจังหวะเลยนะ
弃命之时，
เสียจังหวะแบบนี้ไปนี่คือแบบ จริงๆมันควรจะตายเพราะโดนอ่าจีนยกยกโยนแล้วครับ ทุกคนครับ อืม มองหามันให้เจอมันมันเสียตรงที่ไอเมดที่มันชอบวับแวบแวบนี่แหละนะทุกคนนะ เออเนี่ยหมดเวลาไปหนึ่งนาทีครับกับการฆ่าตัวแรกนี่คือพลาดนะ
命运的虚影，放眼看破，
เออแต่ไม่เป็นไรครับเราก็มาตามเก็บจากตัวที่สองครับทุกคนครับก็มาพยายามทำเวลานะทุกคนนะ
天命既定，抓住你，一决胜负。
หลักการเหมือนเดิมครับ ใช้ท่าไม่ตายให้รัวมากที่สุดเพื่อที่จะได้ตีเป็นระเบิดนะครับ
风，
ทุกคนครับ
回应我吧。
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆควรจะเอาตัวที่แบบ skill cooldown สิบสอง สิบห้าวิมานะแต่ว่า
一决胜负。
เอ่อพี่ยังแบบไม่ได้ปั้นของ artifact ใส่มันครบครับทุกคนครับขี้เกียจสลับ artifact ก็เลยพยายามจะลองเอาเซียงหลิงมานะทุกคนนะ แต่ว่าเซียงหลิงมัน มัน cooldown ยี่สิบวิ เออ มันไม่ทันอ่ะ มัน cooldown นานไปทุกคนต้องเอาตัวที่
无处遁逃，
cooldown สิบสอง สิบห้าวิมาพี่บอกเลย
命运在此显现。
ควรจะเป็นอ่าโรซาเลียมาไหมรอบหน้าจะเอาโรซาเลียมาไล่ตีตัวนี้นะทุกคนนะ
车水中幻月，陛下恩
เออ จะลองดู อืม
开锅了，开锅了！
จริงๆโรซาเลียน่าจะฆ่าได้เร็วกว่า
一决胜负。
เออเดี๋ยวรอบหน้าจะลองเอาโรซาเลียมา
弃命之时，
แต่ว่าได้ลองดูก่อนนะครับ
风之神，
เนี่ยพี่พยายามจะใช้
请指引我们。
skill ท่าไม้ตายให้รัวที่สุดครับทุกคนครับ
命运
เพราะว่ายิ่งเราใช้ skill ท่าไม้ตายมันก็จะยิ่งตีเร็วนะ
倒映水中，热乎热乎嘛！
ข้อเสียเนี่ยเนี่ยตีติดระเบิดแล้วทุกคน เออตีติดระเบิดแล้วแสดงว่า
想不通就打扁了，
นี่คือเราได้ buff อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ
命定于此。抓住你，
ได้ เอ ทีเค
微光无限，
เพิ่มมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนครับ
退散。
เนี่ยเราก็ตีไปแล้วทุกคนครับ
开锅了，开锅了！
เห็นไหมสังเกตตัวละครพี่ไม่ได้ตีแรงอะไรมากมายนะทุกคนนะ นี่ก็คือ buff รวมกันไปครับก็ได้ละมาหนึ่งดาวเท่านั้น เออ เสียจังหวะไปนิดนึงไรเดนพี่ตอนนี้อ่าอัพขั้นสุดท้ายแล้วนะ อัพขั้นสุดท้ายแล้ว เออ แต่ว่าเลเวลก็แปดสิบ แปดสิบเอ็ดนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ
固若金汤。
เออ ได้แค่นั้นนะ แต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อน
别白费功夫，
อ่า
你的性命
ชั้นสุดท้ายด่านสุดท้ายนะครับทุกคนครับไอ้
我收下。
此乃天道。
ตัวนี้ยังฆ่าง่ายพี่บอกเลยว่า เออ
生生不绝。
จริงๆแล้วเอาตัวที่แบบยิงลูกตามันมาได้อะใครที่ยิงธนูมันแม่นมายิงลูกตามันแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วครับ
安如磐石。
เออโกเลมสองตัวนี่
劝你放弃，向我臣服吧。
เลือดไม่เยอะนะทุกคนนะอืม ฆ่าได้ง่ายๆนะครับฆ่าได้ง่ายๆเห็นไหม
天动万象。
นี่ก็คือ skill รัวๆก็ยังแบบ
别白费功夫。
ตีมันเข้าอยู่นะ
战吧！
skill รัวๆยังตีมันเข้าอยู่นะครับ ถ้าแบบใช้ไฟสายฟ้าจะทำลายมันเร็วพี่บอกเลย
永别了。
อืม
天理长驱。
นี่ก็แบบใช้ระเบิดใช้อะไรที่เรามีไปนะครับ <laughs> นี่
向我臣服吧！
มันขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนหนึ่งตัว นี่จะเป็นปัญหาละเออไปยืนอยู่ข้างบนหนึ่งตัวจะเป็น
别白费功夫。
此乃天道，
ปัญหาละจะตีโดนมันหรือเปล่าอืม
固若金汤。
หมดเวลาไปหนึ่งนาทีนะครับทุกคนครับหมดเวลาไปหนึ่งนาที
月，哎，
สำหรับการเอ่อจัดการกับหุ่นยนต์นะทุกคนนะ
却已放弃，
แต่นี่ตีไปช้าไปนิดนึงเออเอาจริงๆเพราะว่า
永别了。
天理长驱。
ไม่ได้เอาธนูมาด้วยมันก็เลยไม่ได้ยิงลูกตาเพราะว่า
放心，
หุ่นยนต์มันจะมีพลังป้องกันเยอะครับทุกคนครับโดยเฉพาะพลังป้องกันกายภาพนะเพราะฉะนั้นเราก็เน้น
拒收并蓄。
战战吧！
ตีธาตุเป็นหลักครับแต่ถ้าเราสอยให้มันลดนั่งลงได้อะพลังป้องกันมันจะลดฮวบฮาบนะทุกคนนะเราก็จะฆ่ามันได้เร็วครับตีไม่โดนครับตีว่าวเพราะว่ามันอยู่ข้างบน
你的性命，我收下了。
ตีธรรมดาไปเออเนี่ยตีระเบิดไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะมันระเบิดไม่ค่อยแรงอ่ะมันไม่เหมือนกับไอไอบีดอันก่อนๆที่มันระเบิดทีแบบเป็นหลักหมื่นแต่นี่ระเบิดหลักพันมันก็เลย <laughs> buff มันไม่ค่อยมีผลนะครับอ่ะทีนี้มาดูไอจังนะทุกคนนะไอจังนะครับ มันด่านเนี้ยจะมี trick นิดนึงทุกคนที่ไปดูต่างประเทศเขาเล่นมาพอมาถึงปุ๊บเนี่ยให้เรากดเข้าสมุดกดเข้า บี พี อะไรข้างบนนะทุกคนนะเออแล้วก็คาไว้อย่างนี้ครับประมาณ อ่าสามสิบสี่สิบวินะทุกคนนะคาไว้ก่อนทุกคน เพื่อให้ไอตัวบอสมันสร้างโล่ครับทุกคนครับบอสมันจะใช้เวลาประมาณ อ่าสี่สิบวิในการสร้างโล่ทุกคนเพื่อไม่ไม่ให้มันค่อมรอบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนสุดท้ายแบบมันใกล้ตายมันเหลือเลือดนิดเดียวแล้วมันจะสร้างโล่นะถ้าเราทำอย่างนี้ก่อนมันก็จะตัดปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับ เออ พี พี นี่ดีนะเนี่ยทุกคนดูดิเออหลังๆได้ตังค์มันสองแสนกว่าเลยอ่ะตอนนี้ตังค์พี่หมด ใครที่แบบเติม บี พี นี่พี่บอกเลยว่าได้ทั้งเรซินได้ทั้งตังค์ได้ทั้งของอัพเวลมีเยอะแยะมากมาย ของเราสายฟรีเนี่ยเห็นไหมทุกคนพอกลับมามันจะสร้างโล่ทันทีครับเราก็ไปตีไอตัวลูกที่มันแบบมีวงเลยนะทุกคนนะเพื่อความรวดเร็วนะครับเราจะใส่ทุกอย่างไปที่ตัวนี้เลยนะทุกคนนะ
以剑为誓，水中幻月。
มาลองดูนะครับเนี่ย เลือดมันเยอะมากมีคนบอกว่าเลือดมันล้านหนึ่งเออน้องเน็ตบอกว่าเขาบอกว่าเลือดมันล้านหนึ่งเลยนะ
道光亦是永恒。
เออสำหรับอ่าสาย end game ที่เขาตีหลักล้านมันก็จะทำลายโล่ตรงนี้แล้วก็ไปตีมันเลยมันก็จะทำเวลาได้เลยนะครับทุกคนครับอืมแต่ว่าสายฟรีอย่างเรานี่
天命既定，一决胜负。
เอาแค่ผ่านนะ <laughs> บอกเลยว่า จะผ่านหรือเปล่านะทุกคนนะเออจะผ่านหรือเปล่า
哥们，喷火！风，
มาครับเริ่มจากการ
给予我吧。嘿，
ซัด skill รัวๆไปเลยนะทุกคนนะ
命运的序。
ไม่ได้เอาโล่มาด้วยไม่ได้มีตัวแบบมีตัวโล่ด้วยนะทุกคนนะก็ระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีไอตัวมุดดินที่แบบ มันทำให้เราตายได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นระวังไอตัวมุดดินไว้ เออเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มาซัดครับทุกคนครับ
一决胜负，
รอปล่อยกูบ้านะทุกคนนะ
水中幻月，无念，
จัดการครับ
断绝。
ไอจังตียังไม่แรงเท่าไหร่อ่ะนะเออไอจัง <laughs> ไอจังตีได้ประมาณนี้ครับเนี่ยนี่คือ skill ของไอจังใช้ไปแล้วนะทุกคนนะ
命运在此显现。
wave แรกผ่านไปครับทำ damage ได้เท่านี้เท่านั้น
风之神，请指引我们。
เออทำ damage ได้เท่านี้เท่านั้นครับตอนนี้มันลุกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ยังตีมันได้ต่ออีกอีก
喷火，讲不通就打点了。
wave หนึ่งนะทุกคนนะ
无处遁逃。
อันนี้ wave ที่สองตอนที่มันอ่าเริ่มมีโล่แล้วมันเริ่มมีพลังป้องกันละครึ่งนี้เราจะยังตีมันค่อยไม่ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะทุกคนนะ
一决胜负，热乎热乎嘛！
เราก็ต้องอ่าซัดเข้าไปครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่ม
微光无射，
อ่า
此刻
มันหลบด้วยแหละเออมันหลบมันชอบบินด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็
见命之时，诸恶当斩。
จังหวะทำอ่า damage จริงๆคือจังหวะแรกนะทุกคนนะตอนที่มันล้มนะครับอืม
风，
ตีเข้าไปครับแล้วก็ท่าไม้ตายบ่อยๆเหมือนเดิมครับทุกคนครับ
回应我吧。泡影看破，
เนี่ยคือจังหวะนะทุกคนนะสังเกตนะครับกูบ้าหนึ่งเลยนะ
命运倒映水中。
skill กูบ้ามัน cooldown นานสองคือ
嘿
ไอ้ skill วงล้อก็
哈！
cooldown นานครับมันเลยแบบสำหรับชั้นนี้มันเลยใช้ไม่ค่อยโอเคนะสังเกตว่าเราจะได้ใช้จีนกับโมนาแล้วก็
喷火，命定于此。一决胜负，无处遁逃。
อ่าไอจังบ่อยมากกว่านะเพราะ
道光，亦是永恒。
จริงๆคือมันต้องรอไฟจากกูบ้าแต่ว่ากูบ้ามัน cooldown นานเกินไปสำหรับการที่เราจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีจากชั้นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนะเออถ้ามีตัวที่แบบ cooldown สักประมาณสิบสองหรือ
热乎热乎嘛！命运的虚影，
สิบห้าวิเนี่ย
泡影看破。
มันจะดีกว่านี้ครับทุกคนครับพี่บอกเลย
风之神，请指引我们。
เน้นว่าใช้ท่าไม้ตายบ่อยนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายแรงครับเออจริงๆเอาเบนเนตมาจะดีกว่าเพราะว่าเบนเนต
开锅了，开锅了！
cooldown เร็วกว่านะ
命运倒映水，
เออเบนเนตแม่งตัวฮิวครับแต่ว่า
无处遁逃。
cooldown สิบห้าวิถ้าจำไม่ผิดครับแล้วก็เก็บพลังงานได้เร็วกว่าด้วย
见识下师傅的枪法，
อืมไอ
锅巴喷火，
เซียงหลิงเก็บพลังงานเองไม่ได้ไงมันต้องรอให้ปล่อยให้ cooldown ออกมาแล้วก็เก็บทีละลูกทีละลูกมันก็เลยขึ้นช้านะทุกคนนะเออเนี่ยแล้วก็ตีเข้าไปนะครับเลเวลแปดสิบเอ็ดนะสำหรับไรเดนนะครับตีทีละหมื่นกว่าๆเนี่ยหมื่นเก้าที่พี่ว่าค่อนข้างโอเคถ้าตีคนอื่นเขาตีแรงกว่าพี่นะเขาก็จะทำ
天命既定，水中幻湮灭，断绝。风，回应我吧。
damage ได้ดีกว่านี้ครับทุกคนครับ
开锅了，开锅了！
เออพี่บอกเลย
泡影看破，
ถ้าไปบ้านมาอาจจะดีกว่านี้ <laughs> เนี่ยใจของเหลือๆแต่ว่าก็ยังสู้ได้อะเราเอาแค่แค่ผ่านครับทุกคนครับถ้าผ่านได้ก็ได้ตังค์เอ่อ
命定于此。爬起来，爬起来！讲不通就打点了。
สี่หมื่นนะครับทุกคนครับเอบีดเป็นแหล่งฟาร์มเงินสำหรับสายฟรีนะทุกคนนะสายฟรีทุกคนต้องมาลงลงให้ไม่ต้องทำเวลาไม่ต้องเก็บเพชรขนาดแบบต้องทำเก้าดาวทุกคนขอแค่ผ่านให้ได้ทุกชั้นครับเออเอาตัวฮิวตัวอึดมาก็ยังได้ครับโคโคมิมาก็ยังได้นะพี่ว่านะ
道光，亦是永恒。命运在此显现。
ขอแค่ให้มันผ่านครับทุกคนครับถ้าเราผ่าน
一决胜负。
เราก็จะได้เอ่อ
风之神，
ได้ตังค์อ่ะ อย่างน้อยครับได้ตังค์สี่หมื่นเออสี่หมื่นต่อหนึ่งชั้นนะครับ
请指引我们。微光无射。
ทุกคนครับ แล้วก็รวมดาวก็อีก เอ่อสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นนะเนาะเพราะฉะนั้นจริง
热乎热乎嘛！
ๆ แล้วชั้นหนึ่งมันจะได้ตังค์ประมาณสองแสนนะครับเออ
命运道义，无处遁逃。
ใช้ได้เอ่อสองแสนนะครับ
此刻，
ต่อชั้น
寂灭之时。
มันมีสี่ชั้นนะครับเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองก็รวมตังก็คือแปดแสนนะทุกคนนะเออก็คือบอลล่าแปดแสนนะครับ อันนี้คือพี่วิ่งไปตีไอตัวมุดดินก่อนนะทุกคนนะเพราะว่ามุดดินมันทำ damage นะครับ แล้วค่อยกลับมาตีตัวที่เป็นตัวเป้าหมายนะ
水中幻月，天命既定。
ตีเข้าไปนะครับ
泡影看破。
ก็แปดแสนต่อต่อวันหวยออกอะนะทุกคนนะก็ถือว่าถ้าเป็นสายฟรียังไงก็ควรมาเก็บครับเออไม่จำเป็นต้องแบบทำดาวมากต่อให้เราไม่ได้ดาวเราก็ยังได้อย่างน้อยก็แสนสองนะเออได้ดาวอย่างเดียวก็แสนสองแล้วครับสี่สามสิบสองนะต่อชั้นนะครับ
开锅了，开锅了！以剑为誓，无念
เพราะฉะนั้น
断绝，
เราก็ได้ก็เจ็ดประมาณเจ็ดแสนนะเออต่อต่อรอบนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าพลาดนะครับ
无处遁逃。
อืมเนี่ยตีไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมไอจางพี่ตีหลักพันนะครับ
命定于此，
ก็ยังก็ยังทำได้นะทุกคนนะสามนาทีแล้วครับเออนี่คือเก็บหนึ่งดาวชั้นนี้ยังไม่ได้แล้วนะสามนาทีแล้วครับเนี่ยอึดมากนะอึดมากตัวหุ่นยนต์
命运到。讲不通就打脸了。
เออพี่ว่าคราวหน้าอาจจะต้องแบบใช้ตัวที่แบบลดพลังป้องกันมันมาด้วยเออจีนอาจจะต้องเปลี่ยนไปใส่เซตลมสี่อะไรเงี้ยเพื่อลดพลังป้องกันมันลงนิดนึงมันจะได้ตีแรงขึ้นครับเพราะว่าตัวนี้พลังป้องกันมันเยอะนะแล้วไม่ได้มีจงลี่มาลดพลังป้องกันมันด้วยไง
微光无射，道光亦是永恒。风之神，请指引我们。
เออถ้าจงลี่มาครึ่งนี้ก็อาจจะทำดาวได้นะอาจจะสลับก่อนนะทุกคนนะ
水中幻月，命运
เพราะว่าไอ้หุ่นยนต์สองตัวมันไม่จำเป็นต้องใช้จงลี่เลยไงเออเอาธนุงธนูอะไรมาก็ฆ่ามันได้นะครับเออครึ่งหลังนี่ถ้ามีตัวที่ลดพลังป้องกันมาได้เยอะๆน่าจะดีครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมาเดี๋ยวคราวหลังค่อยกลับมาใหม่นะทุกคนนะเออคราวหลังค่อยกลับมาใหม่นี่ลองเล่นรอบแรกก่อนมาลอง
在此显现。泡影看破。哎，
<laughs> เออไรเดนเหอไรเดนก็เลยมาลองดูนะครับ
热乎热乎嘛！无念
ทุกคนครับมา
断绝，微光无射。
จะตายก่อนไหมดอกสุดท้ายนะครับเออไม่ทันครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยจังหวะสุดท้ายถ้ามันมันกลางโลกก่อนนี่คือเราก็จะเสียเวลาไปเลยครับ บอกเลย
嘿哈！开锅了，开锅了！
เราก็ต้องมาคอยตีไอตัวที่แบบมีโล่นี่อีกนะทุกคนนะเพื่อให้มันกลับไปตีมันได้นะครับ
以剑为誓，天命既定。
เออเทียนสิงฉีตี้นะครับเออไปไหนละนู่นครับผิดตัวครับทุกคนครับ
哎，
ตีให้ถูกตัวด้วยนะตีตัวที่มีวงล้อมๆนะครับทุกคนครับเพื่อที่
一决胜负。命运的虚影，
มันจะได้ไอ้นี่นะ damage ขาวจะไม่เข้านะครับทุกคนครับสังเกต
泡影看破，
damage ขาวหกร้อยเลยเพราะว่า
道光亦是永恒。
มาตีหุ่นยนต์ทุกคนหุ่นยนต์ใช้ damage ขาวตีไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นต้องเน้น damage สีนะไม่อย่าพยายามใช้ damage ขาวครับอืม
一决胜负。
เออ
水中幻月，
จังหวะนี้ครับมันใกล้จะตายนะพี่จะรวบรวมท่าไม้ตายไปใช้
这点伤而已。风之神，请指引我们。
เอ่อในจังหวะสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคนครับ ล่วงแล้วครับล่วงแล้วล่วงแล้ว
见识下师傅的枪法，
นี่ครับแบบนี้ครับท่าไม้ตายจังหวะสุดท้าย
波曼喷火，命运
ตามด้วยหมีอี้สีจื้อครับทุกคนครับและ
在此显现，命运的微光无射。
ตู้มก็ให้ครับแตกไปนะทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ <laughs> เออหนึ่งดาวก็ยังไม่ได้นะต้องเหลือเวลาสามนาทีก็คือเจ็ดนาทีนะครับทุกคนครับ เออถือว่าโหดอยู่คือมันไม่ได้โหดแบบมันตีเราตายนะแต่ว่ามันอึดเกินอ่ะมันเลือดมันเยอะเดี๋ยวต้องเอาตัวลดพลังป้องกันมาบ้างนะทุกคนนะ ได้มาแค่ สามดาวนะครับทุกคนครับก็เก็บมานะครับได้มาห้าสิบเพชรตัวนั้นนะทุกคนนะถ้าเราทำได้อีกสามดาวก็ได้อีกห้าสิบเพชรก็อาจจะไม่มาละ นี่นะครับอาวุธไวทาเซลนะครับสำหรับน้องไอจังนะทุกคนนะ เออมาดูตัวอื่นไหม เออดูดูดูสถานะรวมก่อนก็นี่ครับคีเลสแปดสิบเลยนะเออฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับอืม อ่าโมนานะครับโมนานะครับโมนาคิอยู่ที่หกสิบห้านะครับฟื้นฟูพลังงานหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับเฮ้ยทำไมโมนาฟื้นฟูพลังงานเยอะกว่าไอจัง เออโมนาฟื้นฟูพลังงานเยอะมากบอกเลยเอ่อส่วนตัวอื่นนะครับจีนฟิลเลตนะทุกคนนะนี่จีนฟิลเลต อืม ง่ายๆเลยครับแล้วก็ เอ่อ artifact ก็นี่ครับ artifact แบบของเหลือจริงๆคือของเหลือเออควรจะใส่ลมสี่นะเพื่อที่จะเอามันลดพลังงานได้ด้วยถ้าจีนลมสี่อ่ะมันจะผ่านได้ง่ายกว่านี้จริงๆเอออาจจะต้องไปแลกของกับซูโคสมา นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ใส่สกายเวิร์ดนะทุกคนนะเออจงลี่ไม่ใส่เอามาใส่ให้เออเซียงหลิงแทนครับเพื่อให้อ่านี่ครับฟื้นฟูพลังงานหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะทุกคนนะเออเพื่อให้มันกงล้อมาบ่อยๆแต่ว่า บอกเลยว่าเซียงหลิงไม่เหมาะไม่เหมาะกับด่านนี้เพราะว่ามัน cooldown นานยี่สิบวิอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะที่มัน cooldown เร็วกว่านี้ซิงโฉก็ยี่สิบวิ เบนเน็ตแหละเบนเน็ตสิบห้าเบนเน็ตน่าจะโอเคไม่งั้นก็เอาขยะมาเลยนะทุกคนนะเออ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไอจังจะลองไปปั้นใหม่ดูเพราะว่าเขาบอกว่าใส่เซตใหม่จะดีเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะ ไปเจอกันครับบ๊ายบายจ้าอ่า talent หกหกหกนะทุกคนนะ talent หกทุกตัวนะครับ